5 ขั้นตอนง่ายๆในการรีไฟแนนซ์ผ่านง่ายๆ มาดูกันค่ะว่าทำยังไงนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ลูกค้าทักที่หน้าช่อง ถ่ายรูปรถรอบคันภายในรถและสำเนาทะเบียนรถมาประเมินยอดจัดก่อน ขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่ทราบยอดจัดไฟแนนซ์เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเตรียมเอกสารนัดวันเวลาทำสัญญาได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ 3 หลังจากที่ เอกสารเรียบร้อย ยื่นขออนุมัติ เอกสารครบถ้วนตามที่เราแจ้งจะรู้ผลอนุมัติประมาณ 1-2 วันทำการค่ะหลังจากที่อนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดบัญชีให้ลูกค้าทันทีค่ะ ขั้นตอนที่ 4 รอเล่มทะเบียนจากไฟแนนซ์เดิม หลังจากที่ได้รับเล่มทะเบียนเรียบร้อย เราจะนัดลูกค้าโอนที่ขนส่งเป็นขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ลูกค้าก็รับส่วนต่าง รับเงินส่วนต่าง จากการรีไฟแนนซ์ครั้งนี้ได้เลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมรับฟัง หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านอย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดใจ กดบันทึก กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ หญิงวีชัวร์ลีสซิ่งไฟแนนซ์สำหรับคนติดเครดิต ยินดีให้คำปรึกษาและบริการขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ